ครับที่เข้ามารับชมและรับฟังนะครับผมนะครับ เดี๋ยวผมไล่ มี หก เอส ตัว L ไหมครับ สิ้นเดือนว่าจะสั่งทำให้ได้ครับทำให้ได้ ทำให้ได้ครับ หก เอส หก เอส ก้อนเรียบนะมันจะให้ไฟที่ดีนะครับอืม หก หก เอส ก้อนเรียบมันจะให้ไฟที่ดีกว่านะครับอ่า เนี่ย ก็เอาเป็นตัวเรียบนี่แหละครับ ก็เอาเป็นตัวเรียบนี่แหละครับทำ ทำแบตครับ มันจะได้ ค่านะจะเรียกค่า ไอ อาร์ นะครับจะดีแล้วก็การกระแสอ่ามันเป็นแบต ที่คุณภาพดีนะครับผมนะครับ power sub ชอบตัด power sub ชอบตัดตัดในที่นี้คือมันลงต่ำเกินไปหรือเปล่าต่ำกว่าสองโอห์มไหมมันเลยตัดครับ ไหมครับ แอมที่ส่งไปดู ห้าจุดสอง หนึ่งดอกกลางแหลมหนึ่งดอกอ๋อทำไมทำแบบนั้นล่ะ สอนเขียนแบบเพจหน่อยครับโอ้ย น้องเอ้ย พี่จะเอาเวลาไหนสอน ไปออกเครื่องมาแล้วใช่ไหม ไปถอยเครื่องใหม่มาแล้วเหรอ วันนั้นเห็นแวบๆไปถามไปไปตั้งคำถามอยู่อยู่ในกลุ่มเลเซอร์อยู่นี่พี่เห็นแวบๆอยู่ นะครับ
ฉันได้แต่ยิ้มแล้วทักทายสุดท้ายได้ไหม
จะบอกว่านะ ถ้าน้อง <laughs> ถ้าน้องไอ ได้เครื่องเลเซอร์มาน้องจะไม่มีเวลาไปประกอบตู้ มันจะไม่มีเวลาประกอบตู้ นะครับจะไม่มีเวลาประกอบตู้เลย สิงห์ทองพี่ขายเท่าไหร่สิงห์ทองตัวไหนวะ โอ้ ที บี สองหนึ่งสิงห์ทองตัว limited ตัว mini limited เฮ้ยโอ้โห สาวางทิ้งไว้ตรงนั้นนี่ ที บี สองหนึ่งสิงห์ทอง ร้านเดียวกับพี่เลย ห้าศูนย์สี่ศูนย์ ห้าศูนย์สี่ศูนย์เหรอ อ๋อห้าศูนย์สี่ศูนย์อืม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  ก็ห้าศูนย์สี่ศูนย์ก็ก็เอาไว้ใช้งาน อืมพอได้อยู่ครับ จริงๆเครื่องผมเครื่องที่สองผมมาแล้วนะมันวางอยู่ข้างนอกห้าศูนย์สี่ศูนย์เหมือนกัน เครื่องที่สองผมผมอยู่ข้างนอกเครื่องใหญ่อยู่นี่เดี๋ยวเครื่องที่สองเดี๋ยวหาที่วางก็จะวางข้างหลังผมนี่แหละ ผมจะขยับโต๊ะตัวนี้หน่อยเข้าไปแล้วก็จะเอาเครื่องห้าศูนย์สี่ศูนย์มาวางตรงนี้นะครับผมว่าจะทำเพจลง ว่าจะทำเพจลงร้านนั่นแหละเพราะว่าหลายๆท่านก็ อยากให้ทำเพจลงร้านสักทีอยากอุดหนุนเพจก็ เอาง่ายๆอ่ะการทำเพจอ่ะโอ้ พื้นฐานสำคัญคือต้อง Illustrator เลยนะจะบอกให้ ถ้าไม่รู้จักการเขียนถ้าไม่รู้จักการทำเขียนวงจร เอ ไอ Illustrator นี่เรียบร้อยเลยนะผมบอกให้ไปไม่เป็นเลยนะ แต่ทำโลโก้มันยังไปทำอยู่ตรงไอ้ไอ้นี่ได้ อ่าอะไรนะ อะไรนะ อ่าโปรแกรมอะไรนะ ดอ Coreldraw มันยังไปโลโก้มันยังไปทำ Coreldraw ได้นะ แต่ถ้าทำเพจเนี่ยไปทำที่ Coreldraw ไม่ได้ครับต้องทำจาก เอ ไอ เอ ไอ แปลงเสร็จแปลงเสร็จไป Coreldraw Coreldraw กำหนดค่าเสร็จโยนไป อาร์ ดี Work อ่ะ ด้วยความที่ว่าผมเนี่ยก่อนหน้านี้ผม ผม ผมทำงานไม้เครื่องดนตรีไม้ผมผมมีเครื่องเลเซอร์เล็กๆผมอยู่แล้วไงผมก็เขียนแบบอยู่แบบให้ลูกค้าอยู่แล้วสำหรับผมมันก็เลยไม่ยากครับ
เจ็บปวดในใจเท่าไรเท่าไรนานซึมกับความเหงาสุดท้ายก็แทบตายแต่คงไม่มีใยอะไรกับเรา
ชาวบ้านเขาขาย ที วี สองหนึ่งโมนะโมเสร็จนะเขาขายพันกว่านะถ้าจำไม่ผิดพันสี่พันห้านะ ผมเนี่ย ถ้าท่านไหนอยากได้ผมก็แบ่งปันให้ได้นะ ผมขายไม่แพงนะ ผมขายไม่แพงด้วยผมไม่ขายถึงพันห้าเหมือนชาวบ้านเขาหรอก ถือว่าแบ่งกันไปนะครับแบ่งให้สมาชิกแบ่งให้อ่า ท่านสมาชิกที่ติดตามกันนะครับผมก็ไม่ได้แพงโอเวอร์อะไรขนาดนั้นนะครับผมนะครับนะครับ ชาวบ้านเขาเขาโมเสร็จเขาขายกันนู่นพัน up พัน สามพันสี่ถึงพันห้านะครับ ขอบพระคุณท่านทอมมี่นะครับผม ก็จริงๆก็อยากโมอยู่นะครับแต่ว่าถ้าโมเสร็จแล้วนี่ยังไงเนี่ยทุกหลายท่านก็อยากได้ทีนี้โอ้โมเสร็จก็เรื่องยากสำหรับผมเลย วันนี้ไม่ได้ทำไม่ได้ประกอบเพจเลยมัวแต่นั่งประกอบแบตพอดีท่านลูกค้าทาง TikTok นี่แหละครับ นะครับ
Crazy oh baby
ทางลูกค้าทาง TikTok นี่แหละ
ส่งผ่านทางเสียงดนตรีหวังว่าเธอคงได้ยินแค่
ลูกค้าทาง TikTok นี่แหละสั่งแบตเข้ามา ห้าชุดเรียบร้อยเลยผมไม่ได้ทำเพจให้ลูกค้าเลย นะครับ ผมเจอ เอ ที สองหนึ่งโมสองชั้นห้าพัน <laughs> เอาเลยครับท่านที่กำลังไหวท่านที่ซับไหวก็เอาตามสบายเลยครับโมกับไม่โมเสียงต่างกัน โม ถามว่าต่างกันไหมรายละเอียดเสียง ต่าง ต่างไว้ต่างครับ เบสจะมาเร็วครับ ความตอบตอบสนองของเบสจะมาเร็วกว่าเดิมอ่าเอาง่ายๆเลยไอ้ที่เห็นชัดเจนนะครับจากปกติเดิมๆเราปรับไปประมาณ อ่าเที่ยง ถึงมาไอ้ตัวนี้ปรับขึ้นประมาณเลเวลสอง สามเนี่ยมาแล้วนะครับไฟ แอล อี ดี ถ้าความยาวมันเกินที่เราต้อง ต้องการทำยังไงตัดครับมันยังมีจุดตัดอยู่ครับมีจุดตัดครับไฟ แอล อี ดี มีจุดตัดนะครับใส่ อาร์ จี บี แล้วมีเสียงหวีดออกลำโพง เอ่อพยายามแลกอ่ามันจะมีอุปกรณ์แยกแหล่งจ่ายอยู่ครับต้องแยกแหล่งจ่ายครับไปใช้ร่วมกับแบตไปใช้แบตร่วมกับ อ่าไปใช้ไฟร่วมกับแบตโดยตรง ไม่ได้ต้องแยกแหล่งจ่ายครับไม่งั้นมีเสียงจีเสียงฮัมเข้าเข้าชุดแอมครับถ้าใครที่ชอบตกแต่งไฟเข้ากับตู้นะครับ ถ้าใครที่ชอบตกแต่งไฟนะครับตกแต่งไฟ ให้กับตู้ตัวเองนะครับระวังด้วยนะครับถ้าไม่แยกแหล่งจ่ายนะครับเสียงจีเสียงรบกวนเนี่ยรบกวนลำโพงรบกวนเสียงท่านนะมันสวยก็จริงนะแต่ท่านต้อง มันสวยก็จริงแต่ท่านท่านต้องตัดการ ท่านตกต้องตัดการดีๆนะครับ นะครับ ถ้าตัดแล้วมันยาวไม่พอครับ เอ้าแต่ตัดแล้วไม่ยาวไม่พออีก bandpass กับหน้าเปิดหกนิ้วอันไหนเสียงดีกว่าอู้มันก็เด่นไปคนละเรื่องนะบางท่านก็ชอบหน้าเปิดบางท่านก็ชอบ bandpass ครับ bandpass ตู้ใหญ่ แต่ตู้หน้าเปิด พื้นที่ตู้ไม่ใหญ่แต่ก็เสียงดีนะครับนะครับ
ไม่มีดาวที่ส่องสว่างอยู่บนท้องฟ้า
นะครับ
I miss you in my life oh crazy oh baby
อืม สองวันหนึ่งคืนฟังในบ้านหน้าเปิดฟังเพราะกลางแจ้ง bandpass ก็ประมาณนั้นครับก็ประมาณนั้นก็ประมาณนั้นจริงๆหน้าเปิดนะถ้าตู้ไหนได้สูตรดีๆนะครับหน้าเปิดไม่ว่าจะเป็น port หน้า port หลังนะ ดังดีนะครับดังดีนะดังดีนะคือข้อเสียของ bandpass ครับมันเค้นดอกดอกมันทำงานหนักครับ bandpass bandpass คือดอกทำงานหนักมาก ชุดแม่เหล็กนี่ร้อนเลยล่ะ นั่นแหละคือข้อเสียของ bandpass แล้วก็จะทำให้ระยะ อายุของดอกสั้นลงครับนั่นคือ bandpass ครับต้องทำใจด้วยนะในการคนที่เล่น bandpass นะครับก็ต้องทำใจในระดับหนึ่ง ท่านอย่าเค้นดอกมากเค้นดอกมากอายุดอกสั้นนะครับนะครับ
ไหมเวลาที่เธอ
soft start ใจดีมากครับขอบพระคุณเป็นอย่างมากครับท่านตะวันนะครับผมนะครับก็เดี๋ยวของก็จะเข้าอีกนะครับตอนนี้หมดอยู่นะในตะกร้าตอนนี้เห็นไหมยังไม่ได้เอาตะกร้าขึ้นเลย หมดเดี๋ยวจะเข้ามาอีกนี่นี่จะประกอบลูกค้านี่ผมก็จะใช้ soft start เนี่ยประกอบให้ลูกค้าท่านนี้ผมก็จะใช้ soft start เหมือนกัน อืมตัวนี้จะเป็นนะ
ฟ้าร้องทุกครั้งมันส่งเสี ดัง จะโดดมัน
แอปที่ส่งให้ดูไหวไหมครับ ห้าจุดหนึ่ง ดอก
เหมือนกัน
หนึ่งดอก ท่านใช้
คำไป
ท่านเผื่อเสียงท่านจะทำตู้สามดอกเหรอทำไมท่านไม่ทำตู้ สองจุดหนึ่ง เลยท่านไปทำทำไมตู้สามดอก
นั้น
มันไม่สุด
นี้ไม่เจอหน้ากัน
ถ้าจะเล่นเล่น สองจุดหนึ่ง เลยครับ ท่านอย่าไปเล่นแบบนั้นมันไม่สุด มันจะรำคาญเฉยๆนะผมว่า
นานนะอาจลืมกันเลยไม่แน่ใจ ตอบหน่อยได้ไหม ตอบฉัน
ตอนนี้ก็
หน่อย
ตัวนี้เพจตัวนี้จะเป็นการประกอบประกอบเพจไม่ไม่เอาแอมเดินสายระบบไม่เอาแอมนะครับ
ให้เธอตอบ
งานของผมจะเป็นงานทรายละเอียดนะครับงานทรายละเอียดนะทุกท่านนะ เป็นเพจทรายละเอียดนะครับพ่นเองครับผสมสีเองนะครับผมเคลือบเอง ออกแบบเอง และก็นี่ก็มานั่ง
คอยเธอกลับมา
ประกอบเองเนี่ยลูกค้าให้ประกอบให้เนี่ย โอ้ยท่านทำไมไม่ทำตู้ สองจุดหนึ่ง ท่านเผอเสงทำไมทำดอกทำไมทำตู้สามดอกผมว่ามันยังไม่สุด เอ่อของที่ส่งมาได้รับแล้วนะครับสวยมากขอบพระคุณมากครับช่างแกะขอบพระคุณมากครับช่างแกะนะครับขอบพระคุณมากครับนะครับก็นะครับก็แถมอะไรเล็กๆน้อยๆกันครับ นะครับก็อุดหนุนกันไปนะครับผมอุดหนุนมาก็แถมอะไรไปผมก็ทำเออผมรู้แล้วผมก็ทำไว้เยอะนะพูดถึงผมทำไว้เยอะผมก็เออ
ฟัง กำลังคิดถึงเธอ
เอ้า
เมื่อเรา
โอ้ยคนกันเองเองเว้ย พ่อใหญ่ไทเกอร์เจ้าทักมาสั่งเอียงอีกโอ้ยเนาะ
ได้ไหม
ทักเอียงกันอีกเนาะสั่งหาแนวให้กันเฮ็ดอีกแล้วเนาะ
ถึงกันไม่ต้อง
หาแนวให้กันยากอีกแล้วเนาะคนเนาะ
แล้วหรอกอยากถามแค่ให้เธอตอบหน่อยได้ไหม
ต้องกราบขออภัยทุกท่านนะครับที่ที่ผมยังไม่ได้ทำเพจลงขายแม้แต่ร้านตัวเองไม่ว่าจะเป็นฝั่ง TikTok ฝั่งแอปส้มแอปม่วง ทั้งที่เพจลูกค้าก็เรียกร้องว่าอยากให้ทำเพจลงต้องขออภัยเป็นอย่างยิ่งครับมันไม่ช่วง คือ ลูกค้าสั่งงาน ในระบบมา เจอแบตประกอบเข้าไป ต่อวันเนี่ยสามชุดเนี่ยผมจอดจอดเลยทีนี้ ไหนจะชาร์จ balance แบตผมต้องชาร์จ balance แบตนะผมไม่ได้หยิบแบตมาประกอบเอาเลยนะครับผมชาร์จ balance แบตนะทุกท่าน ผมชาร์จ balance แบต ที่เห็นผมโพสต์ในกลุ่มต่างๆนะคือผมผมทำจริงนะครับ แบบที่ได้จากผมเนี่ยสมบูรณ์นะครับเพราะว่าผมชาร์จ balance อย่างดีเลยนะครับผมนะครับนู่นเครื่องชาร์จผมซื้อมาเพิ่มสองเครื่องเลยนู่นนู่นวางอยู่นี่นี่นี่สองเครื่องนะก่อนหน้านี้เครื่องเดียวตอนนี้ซื้อมาสองเครื่องแล้วเนี่ย นี่ท่านเห็นเครื่องดำๆนี่ไหมเนี่ย เครื่องนี้ซื้อมาเป็นสองปีแล้วนะ เพิ่งจะได้ไปยกออกมาเนื่องด้วยเพราะว่า โมแอม เอามาเอามาถอด L คือใช้บัตรกีทั่วไปเนี่ยมันไม่สะดวก เราก็เลยเอาชุดนี้มานะครับ มาเป่า L ออกให้ความร้อนแล้วให้ความร้อนแล้วยก L ออกมันง่ายดีปริ้นมันจะไม่ร่อนนี่ครับ เครื่องตัวนี้ถามว่าแพงไหมก็แพงครับ ถ้าจำไม่ผิดว่าผมซื้อหลายพันอยู่นะครับ มันเป็นเครื่องที่ถ้าท่านเห็นทั่วไปจะเป็นตาม ร้านมือถือพวกซ่อมคอมพิวเตอร์พวกร้านมือถือที่เขาเอาไว้ถอดชิปนะครับ นี่นี่เครื่องตัวนี้ มันมีทั้ง มันมีทั้ง ทั้ง hot air ก็คือลมร้อนแล้วก็มีทั้งนี่บัตรกีสามารถปรับอุณหภูมิได้จนถึง ถึงกี่องศาห้าร้อยองศาเนี่ยปรับอุณหภูมิได้ถึงห้าร้อยองศาเลยนะทุกท่าน ไม่ธรรมดานะเนี่ยไม่ได้ธรรมดานะ ไม่ลืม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 น้องไม่ลืมครับไม่ลืมไม่ลืมไม่ลืมผมเขียนคิวไว้ให้อยู่ครับ ตั้งค่า step down ยังไงครับให้โชว์โวลต์ขาออกครับเปิด อ๋อ step down จะมีอยู่สองรุ่นนะครับ step down มีสองรุ่น รุ่นที่ล็อก ล็อกอ่ารุ่นที่มันแสดงไฟเฉพาะขาเข้า เราจะดูขาออกแล้วต้องกดแล้วก็มันจะมีอีกรุ่นหนึ่งผมเพิ่งสั่งผมสั่งมา เออมันล็อกไฟขาออก เราจะดูไฟขาเข้าเราต้องกดเออมันมีมันมีมันหลักๆมีสองรุ่นครับรุ่นที่เป็นดิจิตอลนะครับ รุ่นที่มันล็อกไฟขาออกเนี่ยมันจะมี มันจะมีนี่นี่นี่ มันจะมันจะมี อ่ามันจะมีอยู่ด้านหลังมันจะเขียนว่า ดี ซี ถึง ดี ซี แอล เอ็ม สองห้าเก้าหก เอส เนี่ยเนี่ยรุ่นนี้จะล็อกไฟขาออก และจะมีรุ่นธรรมดาอีกรุ่นอีกรุ่นหนึ่งก็คือจะมองให้เห็นไฟขาขาเข้าเออตัวนั้นมันล็อกไม่ได้แต่ตัวนี้ล็อกไฟขาขาเข้าขาออกเนี่ย เนี่ยตัวนี้นะครับ แนะนำแอม แม่เหล็กสองชั้นหน่อย นี่เด้เอาวะล่ะนี่ ที่ บี สองหนึ่งนี่โม่นี่ สิ่งท่องนี่นี่เห็นมั้นี่สิ่งท่องนี่นี่ เห็นมั้นี่ ที่ บี สองหนึ่งโม่สิ่งท่องนี่เจ้าเอาที่ล่ะ ค่าปลาพร้อม นี่เห็นมั้เนี่ย แบตลิเธียม ไม่ใส่ step up เป็นแบตลิเธียมไม่ใส่ step up ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรเลยครับไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวขออนุญาตเอานี้ไปแช่น้ำ พอดีจะขึ้นงานให้ลูกค้านะครับเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะทุกท่าน
ความทรงจำที่ย้ำและช่วยเตือนเราต่างผูกพันด้วยรัก ตลอดไป
ผมอ่ะ น้ำประปาหมู่บ้านดับผมจะจ้างคนมาไอ้เนี่ยเดี๋ยวผมจะจ้างคนมาเจาะน้ำใช้ตัวเองอยู่นี่
นา
อู้เซ็ง
นานานา
อืม เท่าไหร่หมายถึงว่าตัวไหนเนาะครับเท่าไหร่
นา
ว้ายจัดดิล่ะเอมี่
โอ้ เคยจับมือและเคยบอกรักในตอนที่อยู่ด้วยกัน
พ่อพัดลมกับแอม แรงใจเดียวกันจะมีเสียง
ทำไมยังฝันถึงมัน
มีสิครับ ระวังด้วย
แล้วเธอ
พัดลม
ไป
มันมีสนามแม่เหล็กพัดลมมันมีสนามแม่เหล็กมันมี
เพราะว่ารัก
เหนี่ยวนำสนามแม่เหล็กระวังมันจะมันจะก่อกวนกันนะครับผมนะครับ
กีฬา
ระวังด้วยระวังด้วยเอมี่จัดเด้อ
โอ้ชุดท้ายเกม
นี่
เหมือนหนังสือ
เดี๋ยวจะนี่เดี๋ยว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 
ใคร
เดี๋ยวจะโม ที บี สอง หนึ่ง เอฟ ตัวที่มาว่ามันขับซับแยกอ่ะที่มันมีช่องขับซับแยกเดี๋ยวเดี๋ยวจะโม
ฉันว่า
ที บี สอง หนึ่ง เอฟ step down ตัวเลือกไฟขาออกเอาลงตะกร้าให้หน่อยครับโอ้ยเดี๋ยว
ไม่สวยไม่
เดี๋ยวเดี๋ยวนี่นี่เดี๋ยวเดี๋ยวลองให้ดู
จะเหมือนเรื่องราวของเธอและฉัน
เดี๋ยวลองให้ดู เดี๋ยวนะ อ้าวทำไมผมเสียบปลั๊กไปหมดแล้วโอ้ตายแล้ว
แค่หลับตา
เดี๋ยวนะ
ฉันก็ยังคงเห็นเพียงแต่เธอยังคงพำพาอยู่ละเมอ
หาอะไรวะ ปลั๊กไฟผมทำไมมัน
ว่าเธอไม่เคยทิ้งกันไป
มันเริ่มมันเริ่มน้อยแล้วปลั๊กไฟเริ่มน้อยแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวขออนุญาตถอดไอ้นี่แป๊บหนึ่ง
เธอเป็นหนังสือ
ถ้างั้น เฮ้ยถอดไอ้บัตรกีก่อนดีกว่าเพราะบัตรกีมัน
ที่ฉันนั้นยังอ่าน ซ้ำ
มันมันมันร้อนเร็วบัตรกีของยี่ห้อกู๊ดดีมากนะทุกท่านแพงแต่ว่าดี
ยังอ่านทุกข้อความเหมือนตอนจบของมัน
อ่าเดี๋ยวลองให้ดู มันมันล็อกขาออกจริงหรือเปล่า นี่
รูปถ่ายเธอหรือว่าของขวัญที่เคยให้กัน ยังวางไว้ตรงที่เก่า ที่ตรงนั้นที่เคยมีเรา วันเกิดเธอสิบสามเดือนสองยังจำขึ้นใจ เพราะฉันไม่เคยจะลืมแต่ที่ลืมคือวัน
เนี่ย สามจุดห้านี่นี่นี่มันมันสามจุดห้า มันล็อกออกนะเนี่ย
หนังสือเล่มหนึ่งที่ใคร
เดี๋ยวก่อนนะ
ได้อ่าน
ผมจะปรับไปที่
ที่เริ่มเรื่องฉันว่าได้อ่านรอยยิ้มเรื่อยไป
สิบสองโวลต์ผมจะปรับไปที่อ่า สิบห้าโวลต์
แล้วตอนจบมันไม่สวยไม่สนใจ
เนี่ยมันขาเข้าสิบห้าจุดสี่
ก็เหมือนเรื่องราวของเธอ
อ่า ตอนนี้มันออกที่สิบสี่ เดี๋ยวลองปรับปรับขาออกดู
โอ้ แค่
เดี๋ยวก่อนนะหาไขควงก่อน
ฉันก็ยังคงแค่
มันล็อกขาออกจริงๆนะเดี๋ยวผมปรับดูนะ
คงพำ
ตอนนี้ไฟมันใกล้เคียงเพราะยังไม่ปรับอ่า
ว่าเธอไม่เคยทิ้งกันไป เธอเป็นหนังสือที่ฉันนั้นยังอ่านซ้ำอยู่อย่างนั้นไม่ไปไหน ให้อ่านมันทุกข้อความเว้นตอนจบของมัน
ปรับไว้ที่สักประมาณห้าโวลต์ ห้าจุดห้าจุดสี่โวลต์เออ ท่านมีลูกค้าในในแอปส้มน่ะซื้อไปบอกว่าปรับไม่ได้สงสัยเขาปรับยังไม่ถึงแท็กมันน่ะ เขาเลยว่ามันปรับไม่ได้ เนี่ยผมปลอดไฟออกนะมันมันคอยดูนะ ไฟเข้ามาตอนนี้สิบห้า สิบห้าโวลต์ ว่ามันล็อกขาออกจริงหรือเปล่าเนี่ยผมจะเสียบดู
และต้องห้ามร้องไห้
นี่มันล็อกขาออกเห็นไหม มันล็อก ห้าจุดสี่ ไว้เห็นไหมมันล็อกขาออกมันไม่ได้ล็อกขาเข้ารุ่นนี้ล็อกขาออก <laughs> อีกรุ่นจะเป็นล็อกขาเข้า ไม่รู้มันทำอะไรของมันมา เนี่ยถ้าเราอยากดูขาเข้าเราก็ค่อยกด นี่ สิบห้าจุดห้า ขาออก ห้าจุดสี่ นี่นะครับ ไม่ใช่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 ครับไม่ใช่ ไม่ใช่แยกแหล่งจ่ายแบบนั้นครับไม่ใช่ใช้แบตสองก้อนครับ มันจะมีอุปกรณ์ตัวหนึ่งผมจำชื่อไม่ได้มันแยกมันแยกแหล่งจ่าย มันจะแยกกาว คือสิ่งที่ว่ามันมันเสียงรบกวนกันคือกาวมันใช้กาวร่วมกันนะครับไม่ใช่ว่าใช้บวกร่วมกันนะ
ไม่ใช่
คือมันใช้กาวร่วมกันมันก็เลยเกิดกะเกิดเกิดสัญญาณรบกวนครับนะครับนะครับ
พยายามทุก
คือเสียงที่ท่านเวลาท่านติดต่อไฟ แอล ดี แอล ดี นะครับอ่าพวกพูดถึงพวกนี้เนี่ย step down เนี่ยก็ถือว่าการแยกแหล่งจ่ายนะครับเพราะว่าพอออกมาปุ๊บมันมีการแปลง
ทางที่
แปลงออกมาแล้วมันก็มีเป็นแหล่งจ่ายของมันเฉพาะเลย step down ก็เป็นหนึ่งหนึ่งหนึ่งตัวที่ที่เป็นตัวแยกแหล่งจ่าย คือมันใช้ขาเข้ามันใช้แหล่งจ่ายเดียวกันแต่ออกมาปุ๊บที่จะใช้กับไฟ แอล ดี ต่างๆอ่ะมันเป็นแหล่งจ่ายอีกแหล่งจ่ายหนึ่งแล้วที่มันแปลงออกมาแล้วนะครับผม
ก็ของค้นหา
ผมจำชื่อมันไม่ได้
ไว้
จะเป็นมันจะเป็น รุ่นอืมผมก็จำไม่ได้แต่ผมเคยสั่งมาอยู่มันแยกแหล่งจ่าย คือคือมันจะแยกแหล่งจ่ายเลยคือมันจะแยกกาวเลย มันจะไม่ใช่กาวเดียวกันมันจะมาแปลงแปลงออกแล้วเป็นกาวอีกตัวหนึ่งเลย มันจะทำไม่ไม่ให้เสียงเสียงเอ่อรบกวนครับ
ถึงแม้จะเจ็บสักเท่าไร
ถอดแล้วผมลองให้ดูแล้วนะ โอ้ยบอร์ดโซลาร์เซลล์ว่างั้นผมจะเอาเวลาไหน ไปซ่อมให้ท่าน นี่ละนาล้านใสละผมอยู่ยโสธรเนี่ยมาหาบ่ล่ะ นี่นั่งเฮ็ดอยู่ในหลืบในดงเนี่ยวันในดงหรอกอยู่ในหมู่บ้านนี่แหละแต่ว่าตั้งแต่มาอยู่บ้านนี่ไม่บ่มีผู้ใดฮู้หรอกว่าผมเฮ็ดหยัง
ฉันแพ้เขาหมดทุกทางแล้วเธอไม่ต้องพยายามแล้วก็รู้ว่ายิ่งทำและ
นี่แหละหน้าร้านก็อยู่นี่แหละนี่ผมอยู่นี่นี่เห็นว่าหน้าร้านผมนี่ผมคุยอยู่เจ้าเจ้าแจวอยู่เนี่ย
ทั้งหัวใจ ต้องอยู่
โอ้
แต่ในใจจะเจ็บแค่ไหน
มันใหม่นี่มันผมโอ้ยมันใหม่ว่าสันเสียให้ผมสมจังได้
ความฝันของเธออ่อนไหวเขาชนะใช่ไหม
แต่ว่ามันมีมันมีสร้างสร้างเพิ่นเพิ่นติดตั้งอยู่เด้ก็อยู่บ่ไกลนี่เด้ครับอยู่บ่ไกลจากผมเนี่ย เพิ่นอยู่บ้านส่ง อยู่แถวนี่แหละอยู่บ่ไกลจากผมหรอกเพิ่นเพิ่นก็ฮู้จักกันอยู่
เรื่องทั้งหมด
เพิ่นน่าสิซ่อมได้อยู่เพิ่นนั่นเพิ่นน่าสิเพราะว่าเพิ่นสายตรง ผมบ่มีเวลาซ่อมให้
ต้องดูแลตนเองให้ไหว และต้องห้ามร้องไห้
เดี๋ยวจะทำตัวนี้ก่อน
ใครเขาเห็นน้ำตาของคนที่แพ้ และเขากลัวว่า
เพจผมเอาดำเงานะครับท่านฮะดำเงาไม่เอาไฟอ๋อโอเค ลวดลายสีอะไร
ถึงแม้จะ
สาย step up ต่อเข้าแอมพัดลมต่อเข้าแบตแบบนี้ได้เปล่า ไม่ได้ ก็ต้องเอาพัดลมต่อกับไม่ได้อีก เอาพัดลม แบตท่านเท่าใช้เท่าแบตกี่โวลต์เดี๋ยวนี้ถึงจะไปต่อกับแบต
เธอมี
ท่านจะไม่สัต
แต่ฉันคง
ท่านจะไม่อัพท่านจะไม่ดาวไฟลงเหรอ
เหมือนเดิม
ท่านจะไปยิงตรงเลยเหรอ
เป็นแววตาที่ฉันเคยสัมผัส
อ่ะ อย่าลืมนะทุกท่านที่ประกอบเพจนะ ท่านที่ได้เพจไปจากผมเนี่ยผมยังไม่ได้ลอกไอ้นี่ให้นะ
เหมือนเดิม
ท่านอย่าลืมลอกนะ นานๆไปแล้วมันกรอบมันลอกเองนะมันไม่สวยนะท่านต้องลอกออกด้วยนะ
เมื่อชีวิตเดินมาถึงปลายทางสุดท้าย ต่างคนต่างเสียใจ เมื่อเราต้องไกลกัน จากวันนั้น วันนี้ฉันยังไม่อาจลืม
ผ่าน ไอ ซี อ๋อ
นึกถึงอดีตที่
ก็ใช้ step down เป็นตัวแยกกาวอีกตัวหนึ่งก็ได้ครับ ใช้ step down ครับ
รู้เธอคงไม่ย้อน
สวิตช์โยก เดี๋ยวก่อนนะ ออกสวิตช์นี่ ต้องเดิน ยู เอส บี เอาสาย ยู เอส บี ผมหมดแล้วมั้งนี่
ให้กับมัน
อุ้ย ผมไม่ได้ส่ง
ฉัน
ยังไม่ได้
เคยจะลืมมันได้เลย
โอนเงินค่าสาย ยู เอส บี ให้เขาหรือยังวะเนี่ย
เมื่อวันเวลาเปลี่ยนผันฉันต้องเข้าใจ ว่าฉันคงไม่กลับไป เป็นดังเหมือนเดิม นั่นทำให้เราเรียนรู้ใน
โอนเงินค่าสาย ยู เอส บี ให้เขาอุ้ยยังไม่ได้โอนเลยอ่ากำเขาจะส่งให้หรือเปล่าไม่รู้เนี่ย โอ้ย
ที่ต้องลืม
นี่นี่วัดแบตผมตัวนี้เพจรุ่นเพจตัวนี้จะเป็นวัดแบตอีกตัวนี้นะครับ
วันที่ต้องลา
อะ ถ้าสั่งเพจ เอช ที บี สองหนึ่ง ไม่เอาวัดแบตได้ไหมครับ ไม่ไม่เอาวัดแบตแบบไหน ก็คือไม่ใช้วัดแบตเลย คือออกแบบต่างหากใช่ไหมครับ ใช้กาวตัวไหนติด
กัน จากวัน
ผมไม่ได้ใช้กาวครับ อ่าท่านโลโลโลกินะครับ เพจผมเป็นเพจสองชั้น เพจผมเป็นเพจสองชั้น ย้ำอีกครั้งหนึ่งเพจไฟผมเป็นเพจสองชั้นครับ ท่านเห็นไหมครับ อ่ะยังข้างให้ท่านเห็นนะครับ เพจผมเป็นเพจสองชั้นครับ เพจผมเป็นเพจสองชั้นครับ
และเสียน้ำตาให้กับมัน เพราะฉันไม่เคยจะ